สนับสนุนโดย ชุดชั้นใน บีเอสซี ลองเจอเร
กลับมาช่วงนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับคุณหมออ้นนะคะ กับอาการนะคะที่เรียกว่าน่าจะเจ็บอย่างมากเลยเมื่อกี้นะคะ กับหมอนรองกระดูกนั่นเองเมื่อกี้ตอกเส้นไปแล้วนะคะ อันนี้คุณหมอจะใช้การสลักเส้นด้วยเดี๋ยวไปดูเพิ่มกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ คุณหมอกำลังบำบัดอาการให้อย่างขมักเขม้นเลยนะคะ
ค่ะ นี่โทรหาหมออ้นแต่8 โมงอะแต่หมออ้นไม่รับ แต่พอไลน์ปุ๊บตอบไลน์
คนละเครื่องหรือเปล่า
วัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่น
<laughs> วัยรุ่น
วัยรุ่นวัยรุ่น
ไม่รับโทรศัพท์ตอบไลน์
อ่านไลน์ครับอ่านไลน์
อ่านไลน์
อย่างสลักเส้นกับตอกเส้นมันจะให้ผลต่างกันยังไงคะคุณหมอ
ก็หายวันนี้เลย
ก็อันนี้ก็เจาะลึกไปที่เส้น
ค่ะ
ถ้ามาที่คลินิกเราก็ใช้2แบบเลย
ค่ะ
อ๋อ
จัดกระดูกด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวจัดกระดูกมีเวลาเดี๋ยวจัดให้เลย
โอ้โห
อืม
<laughs> จัดกระดูกเนี่ย
วันนี้นี่ครั้งแรกของพ่อนี่จัดเต็มทุกอย่างเลยนะคะ
จัดเต็มมากพ่อก็จะบอกว่าไม่ต้องชวนมาอีก
รวมทุกศาสตร์ <laughs>
หายวันนี้เลย
นี่
หายวันนี้เลย
เออ
คุณพ่อใจร้อน
ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเฉยๆยังไม่หายมันต้องซ้ำ
ค่ะ
ที่สำคัญก็ห้ามไปยกของหนักนะครับ
นี่ ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ เวลาก้มๆเงยๆนี่ต้องย่อเข่าก่อน
ค่ะคืออย่าก้ม
อืม
คือถ้าเกิดจะไป
ถ้าจะก้มต้อง
อะไรก็ต้อง
ให้ย่อเข่า
ให้นั่งลงย่อเข่า
ให้ย่อนั่งลงไป
เพราะ
คือลุกไม่ขึ้นเลย
ค่ะ
<laughs> พอนั่งลง
แล้วต้องให้ดูแลตัวเองยังไงหลังจากการตอกเส้นบ้างไหมคะคุณหมอ
ก็ อย่าเพิ่งกินเหล้า
ค่ะ
คงไม่ได้กินนะครับ
อ๋อ
ครับ
ก็
ไม่กินผสมค่ะกินเพียว
<laughs> การกินเหล้านี่มันจะ
มัน
ไปทำอะไรคะ
ไปล้างยา
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ว่ายาปัจจุบันหรือยาสมุนไพรมันไปล้างฤทธิ์ของมัน
ค่ะ อืม
อืม
ทำให้ไม่ได้ผล
แล้วมีสมุนไพรอะไรที่จะต้องกลับไปทานด้วยใช่ไหมคะ
ครับเดี๋ยว ยาคลายเส้นเดี๋ยวให้
คุณหมอให้ไป
แล้วมันจะไปตีกันกับยาแผนปัจจุบันไหมคะมัน
ไป ไม่ตีหรอกครับ
อืม
ต้องหยุดยาแผนปัจจุบันเพื่อกินยาคุณหมออ้นก่อนไหมไม่ต้องกินควบคู่กันได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง ครับผม
ค่ะ
เพราะว่า คงจะให้ตัวไม่แรง
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าตัวแรงจะไม่รู้สึกเลย
อืม
ต่อกันก็ไม่รู้สึกนี่รู้สึกอยู่คงให้
อ๋อ
อ่อนๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเป็นการแบบแช่น้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะสามารถช่วยไหมคะให้แบบผ่อนคลายเส้น หรือว่าไม่เกี่ยว
ก็ไม่ ถ้าแช่น้ำอุ่นจะเกี่ยวกับพวกโรครูมาตอยด์ ปวด
อ๋อ
อืม
เข่า
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้ต้องอบสมุนไพร
อืม
อืม
ถ้าอบสมุนไพรก็ช่วยได้นิดนึง
ค่ะ
ช่วยได้หน่อยนะครับ
สมุนไพรอะไรคะ
อบสมุนไพรพวกข่าตะไคร้นะฮะ
เหมือนเวลาเราอยู่ไฟหรือเปล่า
อ๋อ ใช่
ใช่
<laughs> อย่างนั้นนะคะช่วยได้
คล้ายๆ
ครับผมช่วยได้
ด้วย
อืม
ครับประมาณสัก พอเหงื่อออกก็พอ
ค่ะ เหมือนเข้าซาวน่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวแนะนำท่ากายบริหารไปด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับต้องทำกายบริหารทุกวัน
อ
วันละคืรั้งจะทำให้หายไวขึ้น
ม
มีอาหารต้องห้ามไหมคะ
ค่ะ
ไม่มีหรอกครับตัวนี้ส่วนมากก็ เราก็จะบอกว่าไม่ควรทานหน่อไม้
อ๋อ
เพราะหน่อไม้มันมีสารออกซาเลตที่ทำให้การไหลเวียนเลือดไม่ดี
ค่ะ
แค่นั้นนะครับ
อืม
ตรงนั้นทานได้หมด
ค่ะ
ไม่ควร ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ค่ะ
นะครับ มันชอบยิงนก
เออ
อย่าไปยิงนกนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ดีไม่ดีอย่าทำบาปนะครับ
ไม่ทำบาปเนาะ ใช่
ค่ะ
อืม
อืม
เออ ฆ่าคนได้ไหมคะ
ไม่ผิดกฎหมายนะครับ
<laughs> ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ
ไม่ควรนะครับอันนี้ก็เป็นคนมีบุญเพราะว่าสอนนักเรียนตั้งแต่โอ้หลายสิบปี
ค่ะ อู้มีบุญอยู่แล้วลูกทั้งสวยทั้งเก่งขนาดนี้
ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ใช่แน่นอน
คุณหมออ้นไม่สบตาเลยเวลาพูด
คนแหมคนมีเจ้าของแล้วหมอก็แหมไม่กล้ามองนะ
เอ
โอ้
ครับเดี๋ยวแฟน
อ
มาหึงอะไร
เดี๋ยวแฟนมาหึง
อืม
นะครับ
<laughs> อืม
นี
ตรง่นี้จะผ่อนคลายนะครับมาที่เท้าจะผ่อนคลาย
ค่ะ
แหม
โอ้หลับไปแล้ว
เอาพ่อสบายมาก
มาจัดกระดูกจัด
ฮะหลับจริงเหรอ
หลับ
จากกระดูกนะคะคุณพ่อ
หลับหรือสลบ
ยังไงดีคะ
หลับแล้วหลับเลย
ยังไงนอนคว่ำอย่างนี้นอนตะแคงคุณพ่อนอนตะแคงหัน
จะนอนตะแคงครับนอนตะแคง
<laughs> ไอ
หน้าไป
นะ
แคไปด้านนู้นนะคะ
ทางนู้นค่ะ
ทางไหนทางนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ต้องแบบ โอ้ย
อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
คุณพ่อ
ไม่โดนไม่
ผ่อนคลายนะคะ
อ่า
ไม่ต้องเกร็งนะคะ
อย่าเป็นข้างซ้ายเดี๋ยวเอาข้างเน้นข้างซ้ายขึ้นนะครับ
อืม
เออไม่เป็นไร
เอามาไม่มาตะแคงข้างหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หันมาอีกข้างหนึ่งค่ะเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้นะคะ
เดี๋ยวระวังมันหลุดนะคะแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะ
นะคะ เดี๋ยว
พ่อยก
อ่ะ
แป๊บหนึ่ง
ไม่ครับไม่เนี่ย
ทำ โอเค
ค่ะ
มา
แห้งอยู่ เดี๋ยว
พ่อ
น่าจะเป็นจุดนะ
ยังไม่ทันอะไร
ฮะ
จักรจี้
อ๋อจักรจี้ ก็ต้องออกอ่ะยังไม่ทันทำอะไรเลย เอาพ่อบ้าจี้
ดังแจ็คนิดนึง
คุณพ่อเป็นอะไรอ๋อบ้าจี้ตรงช่วง
ช่วงเอวเนี่ย
นี้พอดีเลย
ลูกหาแทน ลูกหาแทนนะครับ
คุณหมอ คุณหมอทำอะไรอ่ะ
มันเป็นจุดนะครับเป็นจุดแต่ว่าพอดีเขา ไม่ค่อยไม่โดนนวดไม่ค่อยได้นวดก็เลยจักจี
อืม
นะครับเป็นจุดปวด จุดเอวนะครับจุดเอวเนี่ย
จะพูด ไม่เคยมีผู้ชายนวดเนาะ
ใช่ไหมครับ ไม่เคยให้ใครนวดนี่เป็นคนขยัน
ไม่เคยให้ผู้ชายนวดพ่อบอก
ผู้ชายจับแล้วจะจักรจี้
ผู้
เออ
ค่ะ
หญิงเคยนวดไหม เคยนะ
เออแต่มันจะกระจี้อย่างนี้เลยนี่
อืม
เจ็บนิดนึงเจ็บนิดนึง
โอ้ย
เจ็บตรงนี้เลย เจ็บมากเลยตอนนี้
โอ้ยหน่อยคุณพ่อเจ็บ พ่อ
อาจารย์อย่าทำร้ายพ่อหนู
ไม่
โอ้ยเจ็บแทน
เรามีความเป็นศิลปินในตัว มีความเป็นศิลปินในตัว
พ่อเจ็บแล้วคุณหมอไม่แล้วคุณหมอก็ไม่จับตรงนี้ว่ามันจักรจี้อยู่อ่ะ
โดน เราก็คลายเครียดใช่ไหม
ครับ
คลายเครียด
โอ้ย
น้ำตาแตกเลยค่ะ
เดี๋ยวมาไล่ช่วงขาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะไม่ได้ใช้งานแล้วใช่ไหม
มันถูกที่นะ ให้มันถูกที่นะคุณหมอ
พ่อกลัวแล้วเนี่ย
อ่ะให้ดู
ต่อให้ดู
ให้มันถูกที่นะ
เฉียดนิดเดียวเฉียดไปมิลเดียว
ไม่ไหวดิ
เออ
รู้ด้วยนะว่าหมอ เสียวใช่ไหมตรงนี้เสียว
คุณหมอ
คุณหมอ
ไม่มันเป็นเส้น
ค่ะ
มันจะติดอยู่
ค่ะ
มันจะติดอยู่ช่วงหน้าขาเนี่ยแต่ถ้าใช้มือจับเขาจะไม่เสียวไงถ้าใช้ตัวนี้มันจะเสียว
ใจเขาปืนมาส่งก่อนเลยดิ
โอ้ย
เนี่ยมันจะเสียวใช่ไหม
โอ้ย น้ำตาไหลเลยอะ
เนี่ยตรงนี้จะโอ้โหเหมือนกินส้มตำนะครับ
ซีดเลย
ซีดเลยทีเดียว
ซีดนะ เดี๋ยวว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
โอ้
เดินได้ใช่ไหมคุณหมอ
เดินได้เดี๋ยวให้เดินดูเลย มีเวลาเหลือไหมเดี๋ยวให้เดินดู
ค่ะ
เหลือ1 นาทีเดี๋ยวให้เดินดูเลย
โอ้ยเหลือเวลาค่ะคุณหมอ
เหลือนะ
ได้
ต่อไปก่อนเลยค่ะ
ตรงนี้เจ็บนิดนึงนะตรงนี้เจ็บนิดนึงแต่มันจะผ่อนคลายเนี่ย
อ๋อ เก็บนิดไม่เป็นไรถ้าเก็บเยอะไม่เอาหรอก
อืม เออ โอ้คุณหมอว่า
เขาบอกเจ็บนิดไม่เป็นไร
พ่อจะตกเตียงแล้ว
เก็บเยอะดิมันไม่ได้นิด
มันเยอะไง โอ้ยพ่อจะต้อง
ก็
นั่นแนวบอกนิดแนวบอกว่านิดเนาะมันเยอะไหม ว่าเจ็บเยอะก็ช่วยหน่อยนะ
คือบ้านนี้ acting เก่งทั้งบ้านเลย
อ๋อ
บอกว่าเก็บนิด
โอ้
เว้ย
เออ
ทำไม้หล่น
หล่น
พ่อบอกเจ็บนิดทนได้แต่นี่มันเยอะแล้วไง
ด้วย
เดี๋ยวจัดกระดูกนิดนึงจัดกระดูกนิดนึง
ค่ะ อืม
อย่าเก่งนะอย่าเก่งนะ
ครับ
โอ้
โล่งไหมโล่งไหม
เออ อืดอ่ะฮะ อืดโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ้ยกลัวพ่อตกเตียงอ่ะกลับ
ไม่ตกไม่ตก
เดี๋ยวให้
พ่อกลับมาเลย
สิขากันก็สิปัวกันเนาะ
คือ หมอนรองกระดูกหายแต่ตกเตียงอะ
ตกเตียง
หมอเรา
จะตกเตียงแล้วกลับมาก่อน
เดี๋ยวพ่อเหยียบมาทางนี้ก่อน
ไม่ฮะนอนอยู่นี่นะ
พ่อกลับมา
หม
ไม่ตกไม่ตกครับไม่ตก
เอานี้อ่ะ
อเราก็ดู
โอเค
หมอนรองกระดูกหายตกเตียงตาย
โอ้ย
มีความเป็นไอ้เขาเรียกมีความเป็นศิลปินนะครับ
โอ้ย
เจ็บไหม
ไม่
ไม่เจ็บ ยังตึงอยู่ยังตึงอยู่นิดนึง
ตึง ตึงอยู่
ใช่ไหมครับ
ครับ
พอโยกปุ๊บ รู้เลยครับมันตึง
ทำไมวันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันเกะกะ
หน้าพ่อดูแบบฟินมาก
มันมีเจ็บมันมีอาการจริงพอโดนแล้วมันจะผ่อนคลาย
ค่ะ
ค่ะ
อีกเดี๋ยวพี่เหวี่ยงไปหน้าพ่อแล้วอีกถอยหลังนะ
ถ้าเกิดไปที่คลินิกเนี่ยครั้งหนึ่งต้องใช้เวลานานขนาดไหนคะคุณหมอ
ก็อย่างน้อยก็ ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมง
โอ้
แล้วค่ารักษานี่
ก็ชั่วโมง420ครับ
ค่ะ
อืม โอ้
อืม
นี่ค่ะ
วันนี้คุณหมออ้นจัดเต็มให้เลยนะคะเพราะว่าอาการ
จัดเต็มมาก
ทานข้าวมานานยังทานแล้วนานแล้ว
เป็นหนัก
ถ้าสัก8 โมง
อ๋อก็
ประมาณ
น้อยๆหนึ่งน้อยนึง
หลายชั่วโมงละเพราะว่าคุณหมอจะกดบริเวณท้องให้นะคะ
8-9 โมง ค่ะ
อันนี้คือทำเพื่ออะไรคะคุณหมออ้น
คลาย คลายหลัง
ภายหลัง
หอม
คุณหมอมาจี้นิดหน่อย
อีกอันนึงนะเดี๋ยว
อ่ะ
เออ
เดี๋ยวเวลาอาจจะไม่พอนะคะคุณหมอเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวเดินเดินดูเดิน
ค่ะ
ให้เดินดูก่อน
ดูเลย
อ่ะพ่อลองเดินดูนะคะว่ามีอะไร
พ่อลองลุก เดี๋ยว
เปลี่ยนแปลงไปบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ดูกางเกงด้วยนะเดี๋ยวกางเกงหลุด
เดี๋ยวนะคุณพ่อถือหน่อย
ถืออันนี้ไว้หน่อย ไหนพ่อลองเดินดู
ลองยืนดูยืนก่อนยืนก่อนก็ได้
พ่อลองเดินได้ไหมคะ
เออพ่อยืนตรงๆเออเดินตรงกว่าเมื่อกี้เนาะ
ตรงขึ้นไหม
ใช
พ่อลองเดิ่นดูค่ะเดินไปกลับมาเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไง
ถ้ามันได้พักก็เดินได้
เป็นยังไงอ่ะ
เฮ้ย
ดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นครับคุณหมอดีขึ้น
เออ
เอาจริงๆนะพ่อ
อืม
ดีขึ้นเพราะเมื่อกี้ที่ขึ้นมายังแบบ
เออเออ ใช่เมื่อกี้เดินมาอย่างนี้เลย
พ่อแบบจะต้องแบบเอียงแล้ว
ไม่
ใช
ถ้าเดิน่นานมันก็เป๋เหมือนกัน
ก็ต้องจับ ค่ะนี่แต่ว่า
อันนี้ ดีขึ้น
เวลา
เป็นไงคะโล่งรู้สึกแบบโอเคขึ้นไหมหลังจากที่เราตอกเส้นมาพ่อทำเลยค่ะ
นะ
เป็นครั้งแรกด้วย
ใช่
ครับก็รู้สึกโล่งอยู่ครับรู้สึกโล่ง
ค่ะ
อ่ะเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะมันเป็นยังไงบ้างพอต่อแล้ว
<laughs> ระวัง
<laughs> นอกจากจักรจี้แล้ว เอาเบามันเบาขึ้นนั่นว่าพ่อ
มันรู้สึกเบาขึ้น
อื
ดีขึ้นกว่าเก่า
ค่ะ
มเบา
อยู่
ค่ะ
นะคะ
ก็อย่างที่บอกว่าต้องใช้เวลา
เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวหลังไมค์ต่อ
ครับครับ
ต่อเพราะว่านี่คือเราใช้เวลาแค่ ไม่กี่นาทีนะประมาณ20นาทีเนาะในการตอกเส้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการเนี่ยมันก็ถือว่าดีขึ้นระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากที่จะดีขึ้นแบบชัดเจนหรือว่าหายขาดเนี่ยก็ต้องไปที่คลินิกเป็นประจำนะคะอย่างที่เคสคุณพ่อเนี่ยจะต้องประมาณกี่ครั้งนะคะ14อะคะ14
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครั้งถึงจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่มีอาการนี้อยู่นะคะเป็นเหมือนคุณพ่อของเพียสเลยหรือว่ามีอาการอื่นๆค่ะอยากจะไปปรึกษาคุณหมออ้นก็สามารถไปพบคุณหมอที่คลินิกได้เลยก็สอบถามรายละเอียดแล้วก็จองคิวก่อนได้นะคะเข้าไปดูรายละเอียดที่แฟนเพจค่ะคลินิกการแพทย์แผนไทย
ค่ะ
Chivaga Arokaya นะคะ
ค่ะนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งคุณหมอแล้วก็คุณพ่อแล้วก็ขอบคุณคุณหมอที่จัดเต็มให้คุณพ่อด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพ่อด้วยค่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ